เอาก็คือว่ามันมวนดรแจ็คบ่เป็นหยังสุนทรียศาสตร์หมอลำมีในใจอยู่พี่น้องก็คือกันผู้จักดี สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะสมควรเวลาในการลำร้องสมควรแล้วที่ต้องได้เอ่ยคำ ได้เอ่ยคำลา ควรกับการเวลาจะได้จากลากันเสียที ควรกับการเวลาจะได้จากลากันเสียทีน้องนี้แสนสุขีจะได้ห่างเจ้าไก่ตาจะได้ห่างเจ้าไก่ตา เอาลาลีลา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 เอาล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 าเปรียบเหมือนนางฟ้าลาจะไก่ห่างน้องเปรียบกองจะไก่ห่างกองเปรียบกองจะไก่ห่างกองดุดดังตัวน้องจะไก่ชายดุดดังตัวน้องจะไก่ชายขอลาเด้ออายไส้ผู้ดีอายพี่อายพี่เอ้ยอายพี่ลาแต่กายเมื่อนี้วันหน้าจังค่อยเจอยาที่ลืมกันเด้อรินดาดอกเป็นสื่อประกอบบุญน้ำสกุลอีน้องอีน้องเอ้ยอีน้องอีน้องเด้ออายยาสุไลมุกดาหารเด้อยาอายนครพนมเด้อยาอายว่าอยู่ภูมิสถานและขันมีงานยามใดข่าวนางแน่เด้ออายขันใจไหลลืมน้องให้เป็นน้องสีประกวงขันไหลป่าปล่อยน้องให้หำเจ้าแม่นตะยานน้ำเจ้าดึงบัดถือยาได้เข่งถึงแข็งยามสีแดงยามีทนไม่อ่อนลงเจ้าขึ้นกล้วยให้เจ้าสวยเปิดมือเด้อซ้ายอายพี่อายพี่โอ้ยอายพี่ยาสิลืมดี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 โอ้ยดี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 เด้ออายบ่าวพี่ชายโอ้ยนังระดับนวลนวล เดี๋ยวรอพอนางเอ้ยอย่าป่าอย่าไล่กันเด้ออย่าป่าอย่าไล่โอ้ยกันเด้อโอ้ยกันเด้อ
ทุกท่านคงสุขจริงหนอทุกท่านคงสุขจริงหนอที่นั่งที่รอร่วมงานคอยความหวังมานาทุกท่านไปฝันฟังลำมาให้คำโนดจดจำกระผมมาลำสุขดังใจปวงก็ทำข่าวพี่น้องพี่ว่าทำข่าวพี่น้องที่ท่านหมายปองหมอลำมานานหมายปองหมอลำมานานสำราญด้วยใจสุขสมสำราญด้วยใจสุขสมสาวน้อยถ้าคงมีแฟนหรือยังพ่อหนุ่มที่อยู่ข้างหลังพ่อหนุ่มที่อยู่ข้างหลังนั่งมองหมอลำนั่งมองลำเออนั่งมองหมอลำนั่งมองลำเออ โอ้มาเบิ่งหมอลำคักแต่ว่ามาตั้งแข่งที่นิ่งคือโทรทัศน์สีตั้งเธอไว้แบบ ลำเออลำปออ่อนลำเออลำปออ่อนเพราะทำเป็นก่อนลำเตยแบบใหม่ซุ่มพอไงแม่ไงกินข้าวสวยกันมาแล้วบ่กินข้าวแรงกันมาแล้วบ่กินข้าวง่ายกันมาแล้วบ่บอกเอาดีละแม่นข้าวทำซุ่มปากอ้ำลุงอ้วนลุงโมซุ่มไอ้ทินโสสาวน้อยสาวบูสาวบูสู้นั่งอยู่หน้าแต่งงานแล้วแม่นไปรอพอกันเลยข่าวเลยข่าวเลยข่าวทั้งข่าวนะสาวนินดาเอาแล้วไป
บ่ได้รุ่นนี้เขาบ่มีได้ผัวนี่
มีบ่
ถ้าผัวมีผัวน้องต้องมาผัวไม่มาแปลว่าผัวผัวบ่มาแปลว่าผัวน้องบ่มีเด้มื้อนี้นั่น รุ่นนี้บ่มีผัวค่ะ
รุ่นนี้ท่านได้มีผัวอยู่พี่น้องเออโอ้ไอ้เขาดักแทงทีนี้ว่าบ่มีดีบ่แต่พอเราไปเป่าที่มันขึ้นไปเนี่ยนี่
อย่าเว้าแห้งเด้ออาเทียมเมียเราอยู่นี่ข่อยสิถือค้อนเมื่อบ้านบ่ได้เด้เนี่ย
บ่แม่นธรรมดาเด้กินไว้ถือศีลแล้วเนี่ยบ่ไปไปครับเราโทษสั่งรถโรงเรียนไปเถอะเลยอยู่โรงแรมหรือเนี่ยมันขึ้น อีสานจะเขียวขจีอีสานจะเขียวขจีป่าดงพงพีของภาคอีสานทุกอย่างจะงามตะการทุกอย่างจะงามตะการแม่น้ำลำธารบึงน้องห้วยทุกสิ่งพระเอื้ออำนวยทุกสิ่งพระเอื้ออำนวยอีสานจะสวยตะการตาสวยตะการตามาเถิดมาพัฒนา มาเถิดมาพัฒนาให้พระปิตายอดแก้วอีสานจะพองแผ้วทั่วถิ่นแดนแฟนไทยทั่วถิ่นละอีสานบันดาลมาให้จุดหนึ่งของน้ำพระไทยจะได้หลังไหลละชะลงลงดินก็ได้หลังไหลละชะลงลงดิน ทุกท่านที่มาในงานคุณพ่อที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างอยู่แดนไกลต่างคนต่างอยู่แดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีอบอ้อมอารีเป็นพี่น้องกันอารีเป็นพี่น้องกัน สำคัญอะไรในงานวันนี้สำคัญงานไฟป่าวันนี้ให้พี่น้องสุขีพี่น้องมวลซืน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 เอ้ามวลซืนมวลซืนมวลซืนงานของเราสำเร็จราบรื่นปีหน้าไปพบกันสุขีมีบังพี่น้องสองฟังโขงเฮาเอ่ยอย่าเฉยอย่าเลยกันนะ จงพัฒนาหากแพงสองฝั่งโขงไทยลาวเออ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  สาธุนะครับขอให้คุณพ่อคุณแม่พี่พี่ไอ้ายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้เงินทองนะพี่น้องเนาะอ่า
ขอบคุณขอบคุณค่ะอันนี้ค่ะผิดพลาดประการใดขออภัยเด้อมาแบบจับจูดค่ะจับจูดโอกาสหน้าที่มาเต็มวงเนาะพ่อเนาะ ขอบคุณแม่ครัวอาหารแซ่บๆนะคะขอบคุณการต้อนรับที่อบอุ่นจากทุกๆท่านค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ